อ่ามาครับพี่น้องครับมื้อนี้มีงานใหญ่ครับมื้อนี้ พวนมากครับทีมงาน เซียนคนมันครับ เชฟหมอครับ มื้อนี้มีงานใหญ่ครับ งานใหญ่มาเอาหมูครับ พวนเพิ่นขามาแล้วแม่ค้าขามาให้ไว้แล้ว
อัน
ยืมเปิ้ลไปก่อนก็ได้กระมังพูดว่า
ยืมมันนี่หรือปะ
กระมัง
เอาหัวไปอ่ะ
กระมังอันเดียวนี่มันปอ
พ่อแล้วมันใหญ่เนาะ
เห็นไหมหมอ
หาแนวมาห้องนี่ดิ
นี่ก็ละมั่งบ่
ตัดตัดไม่บอกตัดหูบ่
สี่ครับ
กระสอบรองเลย
สอบห้องก็ดีจังคัน
สั่งหมูเพิ่นมาครับ เครื่องตัว หมูมาตัวหนึง อืม
หูแล้วกับนี้สั่งหมูตั้งแต่
หมูลอยโล
หมูลอยโลพี่น้องเอ้ย งานใหญ่งานใหญ่มานี่ ไปเฮาสิเกยขึ้นรถแล้วก็สิไปบ้าน เพิ่น มาถ่าเอาหมูบาง บายบายพอดี
เอาไปตองนี่ปะเดี๋ยวหมอเอาไปตองมั้ยเนี่ยหมอ
เดี๋ยวเขาไปเอาอยู่
นึงนะ
โอเค
เราไม่ได้เอากระบะปูนลงมาเลยติดใจ
ไม่เราไม่ได้รู้ เรายังไม่รู้ไงว่ามันใหญ่หรือน้อย
ตัดขาอะไรจะจะง่ายหน่อยตัด
เอ๊ะห้ามเล่นรถอะลูก
อืมตัดมารถ
จังไดก็ได้ตัดแล้ว
เออ
เอาเลยครับพี่
ตัดมารถไอ้
ผมต้องถามก่อนครับ
เออเพิ่นต้องถามเฮาอยู่แล้วว่าเพิ่นพาไม่เฮานะ
ชำแหละเลยครับ
แล้วข้างในนี่เป็น
เดี๋ยวอะไรจึง ลงกระมังไง
ตัดเลยเนาะครับผมตัดเลยนะผมตัดแล้วนะครับ
มีจักโตอยู่ในหั่น
แต่นี่ตัวนี้เนี่ย
มันจะได้ใส่ง่ายหน่อยครับผมขอมีดนะครับ
นี่เป็นเด็ก
โอ้บ่ได้ครับผมแป๊ะ เอาเอาอันพูด
อันนี้บ่ ไอ้นี่ก็บ่เข้าแล้วนี่ นี่มีด
เดี๋ยวคมมันจะหัก
ข้างในไม่แม่นี่
เอ้ยสนิม สนิมสนิมโอ้ยมันบ่คือ
อ่าผมมาได้ถ้าห้านี่เสียดายมีด
คนกี่เมียงเอาเนี่ย
หักเลย
คนน้ำคนน้ำ
อันนี้เขาว่ามาเป็นตัวเลยใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้สองตัวอันนี้ผมเอาผมเอาสองตัวให้
เอ่อเราขาไปส่งลูกค้า
เสียดายมีด
เออ
เพราะว่าฟันกระดูกแล้วเดี๋ยวมีดมันหัก
เดี๋ยวมันบิน
มีคนเข้าใจ
เออ
คนเข้าใจ
โอ้ยเขาขามาเป็นพันตัวแล้ว
ได้กี่เมียงมาพ่อ
แล้วเราก็คือ เสร็จก็คือ
เพิ่น
ห้าพัน
ของงานครับ บาไก่ครับวันนี้ฉลองตำแหน่ง
ซีกหนึ่ง
อืม
อันนี้ อันนี้นี่เป็นขาหน้าเนาะก็จะหมูหมูจะเป็น
ขา
หน้า
ขาหน้าขาหลัง
แล้วก็อย่างเงี้ยเนาะคนละครึ่งครับผม
คนละเครื่อง
ขาได้ขาหลัง
ตัวขาหน้า
หน้าขาหลัง
นี่ขาหลัง
นี่ก็ข้างในเลยขาข้างเบอร์สองมันเนี่ยเบอร์
เบอร์หนึ่ง เบอร์สองนะ
ครับเติบเราเฮ็ดมาให้เบิดแล้ว ง่ายครับฟาร์มนี่เพิ่นเฮ็ดให้เบิดแล้วครับ พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดมาให้ครบเบิดแล้ว ซึ่ง หลากหลายอย่างทั้งใส่ทั้งหยังเพียบหลายอย่าง
เป็น
ทุกอย่างแบ่งครึ่งหารสอง ครับผม
สี่สิบห้าสิบโล
ช่างแล้วนะ
ครับผม
แถม มันยังแซ่บ
เร็ว
นี่ โอ้เมียนเมียนเมียนเชียนห้อง
งับมาไง เมียนไหม
โอ้ย
เอ้ยรีบมาเม็ด
เอ้า
ตุ้มมายัง
จงมายังดิเสียไป
เสียไปเสียไป ครับผม
เขียงออกห้อง
เกี่ยวเพเกี่ยวเพเลย
เอาเอายกเงินเบิด พี่
มาแล้วปลาเดี๋ยวค่อยตูดเข้ามา จะได้ง่ายๆเออ
เออวางนี่รถ นี่ครับพี่น้อง พวกใส่พวกยังอยู่ได้หนีเบิด หยิบเอาตอนนี้ไงนะ เออ
อ่าถูชิงยังเลย
เนี่ย คมแล้วถูออกกับคมแล้ว
หลุดมือ ตัวไหนปะ
เป็นยัง เดี๋ยวไปกินนี่เงี้ยนต่อห้อง
แข็งทิ้ง
เดี๋ยวจะมีออเดอร์อีกเรื่อยๆเด้อทีมงานมาลองดู คมดีเว้ยคนเมียดแนวใดคมดีแต่ว่า เหมือนครับปาวี่ครับเจียวอบครับผม
ไปแบบว่า ตรงนี้ไปก่อนหน่อย เดี๋ยวคน
ใส่มาก่อน
ใส่เอาใส่พวกใส่หน่อย
ละมั้งเขาตัวไป
เออน่ะบอกกันยก
เออใส่ว่างเป๊ะเลยเออน้อง อีนี่
นี่นี่
หลัง
เหลืองดินดึบๆอยู่ตัวนี้ ขาวหันนี่ต้องตีซี
เนี่ยพูดได้
<laughs> ขาวหันนี่ต้องตีซีนี่ไหม ออเดอร์เราหลายครับพี่น้องออเดอร์หลาย
ไม่หรอ
ขาหน้าขาหลัง
แล้วก็สในของผมเปิดเลยกัน
เดี๋ยวเป็นเลาะให้ ในสันนอก
ในอันนั้นสันในเนอะ
ในสันในว่าโอ้ จังจังจังคุณครับ อาวี่ครับ เนี่ย
มีถุงไหมวะ
ล่าง
เออใส่อันนี้ครับ
เสร็จแล้วเขาก็ยิน แบ่งพูดกันอยู่ครับตัวหนึ่งเอาเครื่องตัวครับตัวละเก้าโลเก้าสิบโลพูดละ คิดว่ามีบักไงเลยหมูเมียจ้า เออ ตับบันโอ้ส่งเจ้าเว้ย ตับบันครับพี่น้องตับบัน ขอตับบันมาเลยได้ฮอนๆเลยตับบันครับ เอา เออตาดีอยู่เว้ย
สองงานเล็ก
แบ่งกันแบบสดๆเลยครับพี่น้อง ก็ต้องยังมากไม่ ทุกอย่างหารครึ่งมา
ปอดต้มปอด
ปอดปอดต้มแซ่บๆพี่น้อง
ไปเปื่อย
ต้มไปเปื่อย
นายคนผักเลย
หยิบเอานี่ไงก็หยิบเอา
หยิบเอง
หยิบเอง
เองใจ
ให้หยิบเอาเองเลยพ่อค้าเราใจดีขนาดนี้หยิบเอาเองเอาตามความพอใจเลยเราว่า เอาบาดนี่ พี่ว่ามันครับพี่น้อง เออ
เลือดเลือดไปหนึ่งถุงครับให้เลือกเลย
เลือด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 
ใส่กระมังเลย
อืม บ่หัวมั้ง เอาใส่กระมังกระมังก็ได้
มีดอกกันเริ่มที่ปาด เออนั่นละ
ดูพี่สิโค้งเลยพี่
มาจับมาที่นี่
โอ้ไหลอยู่ มือดอก อัดตับจุกันบ่ พุ่นพี่เสียน
อะไร
ไล่ไล่
กินได้กินกันด้วยกันเนี่ย
ครับผม
แปลงกินกันมาได้
เนี่ยกินแปลงกินกันบ่ได้ครับ นี่ครับสดๆครับ
มีกะมีวันหยุด
ครับผม เรายัง ไปเบิ่ง บาดทอดบ้านอีกทีนึงครับ ลงบาดเฮาไปเฮ็ดสมเฮ็ดสม
เอาเอาแบบนี้มัน
วิธีการจ่ายเงินเพิ่นเลยเด้อบัดนี้เอาห้าพันครับตัวละห้าพันแบ่งเกินกันหมูห้าพันครับพี่น้องครับ ครับผมอ่าขอบคุณหลายครับ
คนดูแลบัญชีพูดมาพี่ เป็นคนงาน
อันนี้คนใช้คนใช้กะคนใช้ ฮะจ่ายไปเรียบร้อยแล้วครับห้าพันได้เครื่องตัว
ไป
บูบ่เบิดดอกมื้อนี้ไปโย เอาพี่น้อง หลังจากที่เปียวหมูมาแล้วก็ พูดอ่ะพอกลัวเฮา ยอดชัย เซฟหมอหุ่น อาไก่
ครับผม
มื้อนี้ มีบุญมื้อนี้
มีงานมื้อนี้มีบุญ
มีงานมีงาน
มีงานมื้อนี้
แม่งพูดเองานในฉลองตำแหน่งครับผม บ่บอกหรอกว่าตำแหน่งหยัง เออ กำลังฟักหมูครับเฮ็ดสมเฮ็ดสมเด้อสำนักพอแล้วใช่ยอด พอได้เขาหยำน้ำเนี่ยจังไหมถ้าสมตอนกันยังแซ่บกว่านี้
เบิ่งด้านคุณครับไปไทยลูกเอาแบบ
อีกส่วนหนึ่งอยู่ในตู้เย็นครับ อันนี้ไว้สลับ มันฟักไว้สลับแล้ว
ไม่ดีลูก
เอาปกปกปกไปแล้วบัดนี้ ไปเบิ่งตอนบาดเจ็บสมแล้ว เป็นหนังต้มครับพี่น้องครับหนังต้มไปใส่สมหมูเฮา
สามสี่ร้อยห่อกัน
เออ ซ้ำไอ้นิ้วโป้มือก็ยังเขาขายกันเลยหรอก เออ เดี๋ยวเตรียม ฮอต งานเติบอยู่ดอก มาพี่น้องมา
เขาเฮ็ดสม
เนี่ย
สมเฮ็ดเนี่ย
เอา คนหนึ่งกับคนลาบ ว่าแต่มันบ่แดงมันแดงตัวนั้น
แดงอยู่แต่แดงบ่
บ่ปานใด
บ่ติดเลือดบ่ติดเลือด
บ่ติดเลือด
โอ้ นั่นน่ะไปซื้อ
แซ่บครับ
ไอ้ยังก่อน อันนี้แม่โคไหมที่เขาช่วยไปไหม
ส่วน แต่คนเห็ดสมรส พอขาเก่า เอ้ยหมอ
มันบ่สดหรอ
เบอร์เท่าไหร่ด้วยนี่หมอเต็มหมอยาเนาะ
บ่สดเอาปะชิม
ท่านสมครับพี่น้องครับ
สดไง
ฝาก
ไม่ว่าล่ะ
พี่น้องเข้าหน่อยละ
สดผสมแซ่บ
ส่วน เป็นข้ามือเลยเพิ่นว่า เป็นข้ามือครับพี่น้องครับ
เลยเฮา
เสี้ยนมันขั้นต่อไปเสี้ยน
สองมือ
เช่นเช่น มาส่งมือเนี่ย
ฮะ
มันเป็นแล้วเนี่ย
โอ้ย
เออเดี๋ยวสิขั้นถ้อยดอกเดี๋ยวล้างมือจังหน่อย ยีเดียกมาสั่นไว้
โอ้เด็กการ
โอ้เด็กกันหอมหอมหอมพี่น้องครับ
เทียมหน่อยโอ้ยโอ้ย
อืม เยี่ยมโลนึง
พ่อแล้วลูก
เนี่ย
เออบักยอดว่าไงบักยอด
พักเมยมันอยู่ อ่าพี่น้องครับ ยังเมืองปัดหอเด้อ เนี่ย โอ้เลือดยังเอเล่ด้วยนี่ เอ้ยไปเบิ่งปัดหอป่ะนี่เอา เอา บึดจำบึด บึดจำบึดพี่น้องครับ สุริสาระอื้อหื
โธ่
อก็เลอะ สมหมูประมาณสิบโลครับพี่น้องครับ
ลูก
บริเฮ็ดขายเด้อ เฮ็ดแจก
ไม่ได้ซื้อขาย
แจกไปแมงจะรอบพ่อจนฮอดจนพุ่นละ
เทียมมันบ่อย
ไม่ไม่หลัง
กระเทียมจะสองโลพอดี แต่ว่ามันก็ถือกินกระเทียมหอมนี่
เอาเอาละ
เรามันไปเลย
เดี๋ยวไอ้โทรหาหรอกออกแล้ว
มันบดูดไปเลย
ครับพี่น้องครับ ขั้นตอนสุดท้ายคือว่า คั่นให้เป็นนะครับเด้อ ใส่คนคั่นประมาณ หาคน พักเมย์ผู้ละสามสามรอบ
มึงดู
นำโดยวิเชียนครับ หมู
พอดีพอดีพอดี
มือคั่น
ปวดมือมาแล้ว
หมูเปิดมือมาแล้วสันว่า
มั่วครับกูจะ
โนลึกโนลึก
แล้วจะมาเสีย
เออมันจังมาเสีย
พี่แล้วสิมาเค็มมาแต่
ใช่ไหมเรฉันให้ดีเธอ
พอดีพอดี
เอาไปลองมาซิมเบิ่งก่อน เป็นข้ามือสำละ
ตอนแรกพอดีเลย
เออน่ะรอบแรก
พอดี
มาซิม
เอาแล้วไปไปเติม
พอดี พอดี
ไปเติมอีก
บัวตำ
ตามสูตรเลย พอดีพอดี
เออเขาไม่ได้กินน้ำเขา
เพราะว่าแต่มันเป็นสีสมนี่ มันบดยันแต่มันจางหมดแหละ
อย่าน้ำอย่าเน่าอย่ามันเน่า
แต่มันเน่า นี่แหละขั้นสมก็เฮ็ดแบบนี้แหละ
บ่ได้ใส่หลายใส่กำเดียวนึงเกี่ยว
บ่เข้มบ่เข้มพอดี
มันยังได้หลายคนหรือยังดอก
มาพี่น้องไหม
โอ้
อ่ะไปเบิ่งบัดพอ
พอปะนี่เหนียวตุ้ยครับ
นางลง
เป็นเป็นเป็นบักคักเลย เอา
อ่ะ
จั่วจั่วจั่วสนับพึง ไปเบิ่งบัดห่อพอละ